เดี๋ยวมันจะไปปิดไก่
ผมพามาดูสวนสัตว์ครับ
อันนี้น้องนิกจะพาท่านผู้ชมมาดูอะไรครับ
มาดู
การกินเหรอ
เรียครับ
การกินแบบอร่อยใช่ไหม
พ่อค้า
กินแบบไหนให้อร่อย
กินผักเยอะครับ
ผักไหนอะผักไม่เห็นมีสักอันเลย
นี่ครับนี่ผัก
<laughs> ไหนอะ ในจานนี่มีอะไรบ้างครับ
ผักขาว
ไหนผัก
นี่ครับ
อันนั้นข้าวเหนียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ผัก
อันนั้นไก่อ่ะ อันนี้โกหกเห็นเห็นเลยนะโกหกท่านผู้ชมเห็นเห็นเลยครับ
เอากินผักเข้าไป
เอ้พี่ อ้าวนี่ครับผักนี่อ้าวกินให้ท่านผู้ชมดู กินได้ป่ะ กินให้ท่านผู้ชมดูดิ
ให้เขาดูที่อะไรคืออะไรบอกเขาสิ
นี่ผักอะไรอ่ะไหนขยายดู
ช่วยเขาดูหน่อยช่วยเขาดูหน่อย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยกะหล่ำปีหรืออะไรนะ
เออไม่ต้องกินนะโชว์โชว์โชว์เฉย
เขียวๆอ่ะอะไร อะไรเขาเรียกว่ากระถินหรืออะไร ยอดอะไร น้องมิกครับบอกท่านผู้ชมหน่อยดิ
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง เขาไม่กินนักหมาเนาะ
อะไรนะ อ้าวไม่กินเหรอ ยอดอะไรอ่ะ
บอกเขาเตะยอดเลย
ใครไปรอ
<laughs> มั่วละ เอาพูดให้มีสาระหน่อยดิท่านผู้ชมก็รอดูอยู่เนี่ย ต้องแนะนำตัวก่อนเปล่ากี่ขวบอะไรเงี้ย
แตงก็ได้เอาแตงก็ได้เอาเนี่ยแตงกินได้ลูกอ่ะ
ผมชื่ออะไรเงี้ย
ไม่ได้
อย่า